โอ
เก้าหาไปโลดถึง้ว่านั่นน่ะ
อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีเจ๊แดงนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เดินทางมาถึงอุดรโอ้เสียงดังนะเจ๊วันนี้เขามาตัดไม้เนาะ
สวัสดีค่ะ
เขามาแต่งกิ่งเนาะ
ค่ะเจ๊แดงก็มาจังหวะพอดีเนาะมัน
อ่ะ
ฝันดีป่ะจ้าเจ๊
ฝันดีอยู่ค่ะฝันดี
เว้าเสียงแห้งจักหน่อยเด้อบาทนี่เสียง
ปล่อย ปล่อยเลขออกไปแล้วฝันดีดีพี่น้อง
เอาที่ว่าเลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยนนี่เปลี่ยนจริงไหมเจ๊ไขข้อสงสัยหน่อย
อัน ว่าเปลี่ยนกับแมนว่าเพิ่มเติมกับแมนเนาะ
เออ
เพิ่มเติมเดี๋ยว
เพิ่มเติมสิแมนกว่าเนาะบ่เปลี่ยนหรอกเนาะ
ครับ ครับ เดี๋ยว FC เขาจะว่าเราไม่มั่นคง
เพราะว่า ตัวเก่าก็ยังยืนอยู่นะ
จ้า
โอ้
เอาเป็นว่าเพิ่มเติมจ้ะ
เพิ่มเติมมา
ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนแต่เพิ่มเติม
ค่ะไม่เปลี่ยน
อืมพิเศษหน่อยคือวันนี้มีชุดล่างมาให้ด้วย
จ้ะลองเบิ้งสุดล่างลองเบิ้งเด้อพี่น้อง
ครับ
งวดบ่หันอักซื้ออยู่ผู้เดียว
เออ
เอาบ่หันเอาแตะบนมาปล่อยเนาะล่างบ่ได้เอามาปล่อย
ครับ เออ
แต่ว่าอักซื้อแต่ก็ได้อยู่วันนี้ก็เลยอยากมาปล่อย
โอ้
นำเพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ
ครับ
ใจอยากสร้างห้องน้ำอยู่อั่น เพิ่นเอิ้นลานถ้ำเพิ่นเอิ้นหยัง
น้องงูเหลี่ยม
อ๋อ
นี่ไหมสถานีมันเพิ่นเช่าสิเฮ็ดอิหยัง
จะทำศาลปู่กับย่าแปดศอกครับผม
อ๋อ
เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของที่ที่นี่เนาะเราก็ต้องสร้างให้เขาก่อนสร้างให้ท่านก่อน
จ้ะ เพราะว่า มานี่เพิ่นก็ให้โชคเลยน่ะนะ
ครับ
ก็เลย อยากมีกลับมานี่มันบ่มีห้องน้ำเขาอยากสร้างห้องน้ำให้เพิ่น ให้
อืม
พี่น้องเวลามาจังซี่นะค่ะ
ครับ
สิได้มีห้องน้ำเขา
วันนี้ก็เลยได้นำน้ำแดงอะไรมาขอปู่ใช่ไหมพี่
จ้า
แล้วปรากฏว่าพี่ส่องตัวเลขเห็นไหม
เออเห็นเลขอีกได้พี่น้องงวดนี้
เออ
เห็นเลข เก้างามงาม
เออ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันบ่งาม มันบ่งามมันสิเป็นให้พี่น้องตีเอาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งเนาะ
เขียนไว้
โอ
เดี๋ยว
เขียนไว้ไหม
้ เอาแล้วเจ๊จะลุกไปไหนไม่ต้องลุกนั่งลง
เออ มันสิไปเอาหลักฐาน
เออ
มันสิไปหลักฐานให้พี่น้องเบิ่ง
เออ
ที่ว่าเลี้ยวเห็นมา
ครับ พูดเสียงดังหน่อยเด้อ FC เด้อเพราะว่าเขามาตัดกิ่งไม้นะครับผม ไงก็ขออภัยในความไม่สะดวกเนาะ ครับ
นั่นเดเจ95
มันชัด
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวเห็นยุคกไม้ไหมพี่น้อง
เป็นยังไงเจ๊
ตัวเนี่ยงามงาม
อืม
เป็นตัวแบบนี้เลย แต่ว่านี่แหม เป็นปริศนา สีสวยนะคะ ตัวนี้แหมที่เป็นเลขหยัง เป็นปริศนา
5 ครึ่งตัว
เออ
แต่ว่า งวดนั้น63น่ะบ่เป็นปริศนาเด้ แต่มางวดนี้เป็นปริศนา
ครึ่งหนึ่งของห้า
ครึ่งหนึ่งของห้าเหรอ
ครึ่งหนึ่งของห้า
สองเหรอ
2.5
สองครึ่ง
2.5
ถ้าครึ่งหนึ่งของห้าก็สิเป็น2.5บ่
2.5 อืม
2.5
เป็น
จ้ะ FC ตีเป็นตัวไหน
อันนี้อยู่ต้นไม้เนาะค่ะนี่เห็นอยู่ต้นไม้ว่าแ
ครับคอมเมนต์มาเนาะ
โอ้โห
ม่นเลขสูตรเนาะค่ะ
เล่น FC งงเลย
ครับ
2.5
2.5เอาครึ่งหนึ่งเนาะ
คือจังไดเนาะบัดนี้
เลขสูตรก็โชว์ไปเลยเนาะค่ะเนาะ
มาเลยครับ
นี่เนาะค่ะอันนี้คือสูตรคำนวณที่ คำนวณออกมาเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ชอบนะ3ตัวชอบแค่2ตัว
เออ
ก็ตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็ยังชอบ2ตัวนี้คือเก่าเนาะค่ะ
โอ้
3 ตัวเนี่ย
นี่
มักตัวนี้มากกว่า อันนี้คือตัวชอบไม่ใช่เลขสูตรนะคะเนี่ย
ครับ แล้ว26นี่มาจากไหนครับเจ๊
26นี่ก็เป็นคำนวณนี่ละที่ว่าไปอักเอางวดเมื่อหัน
เออ
เลขล่างไปอักเอาสูตรคำนวณคือกัน
โอ้
ไปอักเอา09ก็เลยอยากมาแบ่งปันเพื่อมัน ออกที่บางหัน
ครับ มีฝันด้วยเหรอครับเจ๊
ไปอักเอาผู้เดียว ฝันแมน
ฝันยังไงครับผม
ฝั นเอา ขยะไปถิ่มนอกบ้านมันวะ
ครับ
ไปถิ่มนอกบ้านมันไปเลี้ยวเห็นหมักสีดาเพิ่นอยู่ สิเป็นแดนของเพิ่นพุ่นละเพิ่นอยากกินของเพิ่น
อืม
ก็เลยสิเอามือน่ะไปบิดเอาหมักสีดาด้วยนั่นน่ะ
ครับ
บัดนี้เหมือนมีอหยังดึงดูดเข้าไปนี่ล่ะ บัดนี้ บ่ยอมความย่านเนาะก็เลยหันหลังกลับเพิ่นก็พยายามดูดเจ้าของก็สิเข้าบ้าน
อืม ครับ
พอมาฮอดกลางทาง เพิ่นเลยบอกว่าแต่ว่าขณะที่ดึงกันอยู่น่ะสวดมนต์ไปพร้อมเด้ สวดมนต์ไปพร้อมแต่ก็ไม่ได้มาฮอดกลางทางฮอดกลางทางแล้วเพิ่นก็เลยฮ้องว่า45เพิ่นว่า พอฮ้องว่า45ก็บ่ได้สนใจเพราะว่า เอาชีวิตเจ้าของไว้ก่อนบ่หันหลังกลับเลย
อืม
ดึงกันจนฮอดเฮียนพอฮอดเฮียนแล้วเพิ่นก็เลยหันหลังกลับเลย
เขาบอก45เหรอครับเจ๊
แม่นเขาฮ้องบอกเลยได้ว่า45แต่บ่ได้สนใจ เพราะว่าคำว่าบ่สนใจส่วนมากมันสิบ่แม่น <laughs> คือบางหันคือเถียงกับเพิ่นบางหันแล้วว่าบ่เอาดอกบ่ออกดอกอีหยังมันแต่ว่านี่คือความฝันเว้าให้ฟังเนาะค่ะ
โอ้ ครับ
แต่ว่าฝันรอบแรกน่ะก็ฝันอยู่ตั้งแต่ออกคลิปอันนี้ไปเนาะก็ฝันอยู่
ครับ
ว่าได้กินสุกี้ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง คนรู้จักก็ได้กินคนบ่รู้จักก็ได้กินคือกันถ้วยบักใหญ่คักเลยกินนำกันหลายๆคน
ครับ
แสดงว่าได้กินสุกี้น้ำกัน
อัน 45นี่คือฝันรอบสอง
อืม
คือฝันรอบสอง
อืม ครับ
แต่ว่าเลขมันก็บ่หนีกันเนาะ
ครับผม ก็คือว่า417นี่ก็ไม่ทิ้ง
มีแค่นี้ ไม่ทิ้งค่ะ
ครับ
แต่คือไม่ชอบเฉยๆ
แต่ดังนะครับ417นี่ดังนะครับเจ๊
<laughs> แต่ที่ชอบก็คือชอบตัวนี้
517
ค่ะ
ครับ
แต่ก็เอาไว้เหมือนเดิมนะเจ๊เนาะ
เอาไว้เหมือนเดิมเพราะว่าสูตรมาอย่าง
เอาไว้เหมือนเดิม
ครับ
นั้นเนาะ
สูตรล่างนี่ถูกมากี่งวดแล้วครับไอ้26เนี่ยครับ
อันนี้คือสูตร อักเอากับ ปีนี้มาท่านได้ลุ้นไหม
งวดเดียวเนี่ย ที่ทำมาเนี่ย สูตรล่างเพิ่งทำมา
แต่ว่าสูตร
เป็นงวดที่สองบ่
ครับอันนี้งวดที่สอง
บนนี่ปีนี้ยังไม่ทันได้หลุด
ครับ
เออ
สถิติเก่าสูตรบน ถูกเป็นประจำเลยเหรอครับเจ๊ที่ว่าถูกจนซื้อบ้านเหรอครับ
ถูกแมน แมนถูกเป็นประจำเลยค่ะ
ครับ
อ๋อซื้อบ้านกี่หลังนะเจ๊
สาม
สามหลัง เพราะสูตรเนี่ย
กะค้าขายน้ำ
โอ้ โอ้ค้าขายด้วย
แมน
ไม่ใช่เฉพาะเลขอย่างเดียว
จ้า กะค้าขายน้ำกับ
คือผสมกันไป
แมนค่ะ
อืม
ก็พอได้
ถ้าออกตัวนี้นะพี่น้องจังสิแกกเบอร์โทรเด้อ
เออ ก็คืออยากจะมาสร้างห้องน้ำ
ค่ะอยากมาซอยแม่เบิกทรัพย์เพิ่นกับเสียโอปอเพิ่นเนาะค่ะ มาสิมาสร้างอันเพิ่นนัดละเอิ้นลานพญานาคบ่
ลานพญานาค
ลานพญานาคเฮือน
ลานพญานาค
เรือนพญานาค
เรือนพญานาค
เรือนพญานาคครับผม
ครับผม
คือตอนนี้ก็ยังขาดแคลนทุกอย่าง
ครับผม
ขาดแคลนทุกอย่างยังไม่เป็นรูปธรรมหมอเพิ่นเอิ้น
ครับ
ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ยังตอนนี้อยากมีห้องน้ำเข้ามาที่ไรไม่มีห้องน้ำ
ฝ่าดงทะเลทรายเข้ามาอีก
ครับ
ปัญ
เอาโชว์ตัวเลขหน่อยครับผมท้ายคลิปแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาเจแดงนะครับ ไขข้อสงสัยนะครับเลขไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่ามีเพิ่มนะครับผม ชุดเน้นเลยใช่ไหมครับตัวเพิ่มนี่
ค่ะ
แถมมีชุดล่างให้อีกต่างหาก
ค่ะลองเบิ่งนะพี่น้อง
คือ ครับ
ลองเบิ่งนะคะลองเบิ่ง
ปีนี้ยังไม่ทันได้หลุดเลยนะเจเนาะ
จ้า ลองดูลองดู
ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผมสำหรับแนวทางเจ๊แดงนะครับ
ฝากช่องเลยเด้อค่ะช่องเฟซบุ๊กบอกเพิ่นเฟซบุ๊กมา
ครับผม อ่า
ฟ้าใสพารวยฟ้าใสแฟนเพจ
ครับ
สายฝนเฮงๆสายฝนแฟนเพจนะคะ
ครับผม
ช่องน้อยๆไว้ในดวงใจอ้อมอกอ้อมแขน
ครับไงก็ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณเจ๊แดงนะครับผมครับขอบคุณสำหรับแนวทางครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
นะครับผมนี่ก็เป็นแนวทางเจ๊แดงโค้งสุดท้ายนะครับผมเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่างนี้เขากำลังตัดไม้อยู่นะครับ FC ครับก็แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมแนวทางของเจ๊แดงนะครับผมงวดประจำวันที่ 16 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ